แล้ว
แต่ว่าเคย outdoor หนักสุดอะคือสระว่ายน้ำของโรงแรมมันก็
คือตอนนั้นไม่มีคนเลยใช่ไหม หรือว่ามีแต่เราแอบ
มีแต่น้อย
มีด้วย
ที่สวนน้ำก็เคยนะเออไปสองครั้งสวนน้ำก็เคยครั้งหนึ่งอยากลองแน่นอน
อ๋อ เออผมอยากรู้ว่ามันรู้สึกยังไงไงแบบว่าในน้ำอ่ะผมไม่เคยผ่านน้ำไง
ตาเขาเปลี่ยนแล้วสังเกตดี
ก็
ๆยิ่งพูดยิ่งแย่
ไอ้เหี้ย
ก็
ฟังอย่างเดียวดีกว่า
ตอนตอนเข้าก็ต้องเข้าดีๆหน่อยเพราะว่ามันมีคลอรีนอะไรอย่างนี้อาจจะฝืด
อ๋อ
อืม
แต่เข้าไปก็ลื่นปลื้ดเหมือนเดิม
สนับสนุนโดย เค เค ซี คลินิก มีใครอยากสวยหล่อแนะนำที่นี่เลยครับ มีทั้งดูดไขมันยกกระชับและปรับรูปหน้า ด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกว่า สิบแปด ปี เป็นไงบ้างช่วงนี้
อะ
อ้วนขึ้นไหมเนี่ย
ไม่
ไม่อ้วน
ปกติ
แล้วออกกำลังกายบ่อยปะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกแต่ก็จะพยายามออกอยู่
อืมออกในร่มกลางแจ้ง
อืม ก็มีทั้ง indoor และ outdoor แหละ
แต่วันนี้เว้ย มีแขกรับเชิญที่แบบเขาหุ่นแบบโคตรดีอ่ะ
จริงเหรอ
เออ ซิกแพคแบบโอ้โห
เหรอเป็น
ลองเข้าไปดูใน ไอ จี เขาอะ
ลูกระนาดเลยปะ
เออ แบบไม่รู้แพ็คหกแพ็คหรือเจ็ดแพ็คแปดแพ็คเชี่ยหุ่นโคตรดี เดี๋ยวลอง เดี๋ยวรอรอเขามาก่อน
ยังไม่มาใช่ไหม
ยังไม่มาเพราะเรายังไม่เรียกไง <laughs> โอเคเดี๋ยวขอเชิญ
คุณแฮกอาทรครับผม
เข้า
โอเคสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครั
บสวัสดี
ครับ
ับ
ครับพี่แฮก พี่แฮก
พี่ยีเหรอ
พี่แฮกอายุเท่าไหร่
เราเท่ากันไม่ใช่เหรอสามสิบ
อ๋อเออเท่ากัน
โอเค
ใช่ไหม
ไม่จริงๆอ่ะผมแบบ ยี่สิบห้า เพิ่งจบมาครับเพิ่ง
อ๋อ
ใช่
เรียนจบ
อืม
หมายถึงสาว
<laughs> หน้าตาแบบไม่ค่อยเชื่อ
<laughs>
เอางี้ก็เออคุณแฮกนี่เป็นเป็นใครมาจากไหนดีกว่าแนะนำตัวหน่อย
ก็แฮกนะครับตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ครับทำเบื้องหน้ากับเบื้องหลังอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เป็นเทรนเนอร์นิดหน่อย
เป็นเบื้องเบื้องหน้านี่ก็คือเล่นเล่น
เบื้องหน้าก็จะเป็นนักแสดง
นักแสดง
รับพวกโฆษณาซีรีส์นายแบบอะไรประมาณนี้ครับผม
อ๋ออิสระ
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็
เป็นเทรนเนอร์ด้วยแล้วก็
หลัก
เบื้องหลังก็จะทำพวกถ่ายภาพนิ่ง แล้วก
อืม็
กำกับตัดต่ออะไรพวกนี้ทำหมดเลย
เป็นตากล้องด้วยเหรอ
ตากล้องถ่ายรูปด้วย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหสาวติดตึมชัวร์แบบ
โอ้โห
ไม่เห็นมีเลย
เนี้ย
เฮ้ย
มัน
ครบทุกอย่างเลยนะเป็นตากล้องเป็นเทรนเนอร์
ได้ดูไม่ดูด้วยนะ ไม่เห็นมีเลยเฮ้ยเล่นแหวน
ไม่มีเลยวะ
ไม่เห็นมีเลย เอางี้ว่าเมื่อกี้ไอ้อะคือเกริ่นมาแล้วคือแบบอยากออกกำลังกายอยากมีซิกแพคอะไรเงี้ยแต่ว่ายังเล่นแบบหลองแหลงอยู่
ครับ
แบบว่าเราไม่มีเวลาไปเข้ายิมอะไรอย่างเงี้ย
วิธี
จริงๆเขาบอกว่าเวลาทุกคนมันเท่ากันนะ
ใช่แต่
อยู่ที่จะใช้ยังไง
เวลาความขี้เกียจมันเยอะกว่า ไม่แนะนำหน่อยสำหรับคนที่แบบว่าขี้เกียจ แบบว่าขี้เกียจออกไปข้างนอกอ่ะอยากทำแบบที่บ้านแบบว่า
อ่า
ดูแลตัวเองยังไง
เออ
อ๋อจริงๆปัญหานี้จะหมดไปเลยนะฮะถ้าเกิดไป
อะไรเงี้ย
Subscribe ช่อง YouTube ของแฮก <laughs> มาแฮก
โอเคครับติดตามด้วยนะครับช่อง
Easy Fit ครับ
โอเคนะครับ
คือมันมีท่าง่ายๆที่ออกที่บ้านได้แต่ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้อยากจะมีกล้ามที่แบบ อารมณ์แบบนายแบบฝรั่ง
อืม
เงี้ยจริงๆควบคุมอาหารเนี่ยมาแล้ว
อืม
อืม
รับรองซิกแพคคือซิกแพคเนี่ยมันมีทุกคนอยู่แล้วแต่แค่มีไขมันมาบังเอาไว้
อ๋อ
แค่นั้นเอง
อาหารนี่คืออันดับหนึ่ง
อาหารสำคัญมาก
ที่เราอืมแล้วก็ออกกำลังกายบ้าง
ใช่คือการออกกำลังกายพวกเล่นเวทเนี่ยเพื่อทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องไขมันเนี่ยต้องไปดูเรื่องอาหารกับการ
ช่วย
cardio
อืม
อืมประมาณนี้ครับ
ก็คือถ้าเล่นเล่นอยู่บ้านก็อาจจะลดน้ำหนักได้แต่ว่ากล้ามอาจจะไม่ได้ชัดเท่าไปเล่นในยิมอ๋อเหรอ
ชัดแน่แต่ว่าอาจจะว่าลองคิดสภาพว่าพอมันใหญ่ด้วย
อืม
พูดแล้วดูไม่ดีเลย
<laughs> หมายถึงกล้ามใหญ่นะ
เออกล้ามใหญ่
เออพอมันใหญ่ด้วยแล้วมันชัดด้วยมันก็จะเห็นได้ชัดกว่าที่มันเล็กแล้วชัด
อ
นึกออกไหืมเพราะอย่างนี้คนถึงต้องเพิ่มขนาดกล้ามเนื้อก่อน
ม ใช่เคยเพิ่มอยู่
ก็ ต้อง
ขนาด
ขุนก่อน
ใช่
ขนาดอะไร
กล้ามเนื้อนี่แหละ
อ๋อ
เพิ่ม
<laughs> อยากเพิ่มใช่ไหม
ไม่นะ
เอ้ย
แล้วพอแบบมีเราดูแลตัวเองเงี้ยหุ่นรู้สึกว่าเซ็กซี่ขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ เข้ามาในแบบไหนอะไรไงแบบ
แหมคำถามก็ชัดเนาะ <laughs> ก็ส่วนใหญ่
<laughs> อยากรู้ไงอยากรู้
อืม
ส่วนใหญ่เข้ามาก็จะเป็นในเวที่เรื่องเซ็กเป็นหลัก
อืม
อื
พูดอย่างนี้ได้เลย
ม
หมายถึง inbox เข้ามาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆอะคือเราตัวตัวผมอะนะมันเป็นคนที่ลุกแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม
มันก็เลยจะเป็นอะไรที่เข้ามาในเวแบบนี้เยอะ
แล้วเคยแบบว่ามีแบบ พี่ๆ แอล จี บี ที คิว เข้ามาแซวเข้ามาจีบไหม
มีครับผมว่า แอล จี บี ที เนี่ยจะเข้ามาหาผมเยอะกว่าเพศหญิงอีก
อืม
จะส่วนใหญ่จะเป็น แอล จี บี ที แต่ว่าเจออะไรหลายอย่างแปลกๆก็เยอะเนี่ยเนี่ยก็น่าจะเจอเหมือนกันแหละไม่น่าต่างหรอก
แปลกๆยังไงแปลกๆไงผมอยากรู้เนี่ยอยากรู้เลย
เออ
บางทีก็ถ่ายถ่ายมาเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เหรอ
ถ่ายแบบ
ส่งมาเลยเหรอ
ส่งมาเลยชอบไหมคะ อะไรอย่างนี้เลยก็มี
ยังยังไม่เคย
จริงเหรอ
เออ
แต่แต่ไม่ต้องส่งมานะ
ลองเช็คดีเอ็ม
<laughs> เออผมผมก็ไม่เคยเจอแบบอย่างนั้น
อะไรแบบนี้ อืม
ไม่ไม่ไม่เคยเจอแบบว่าส่งส่งมาเลยอ่ะ
อ๋อใช่มีจะส่งหาเขา
อ๋อ อืม
ไม่ <laughs> ไม่หาย เรื่องที่แล้วยังไม่จบเลยอะ <laughs> ที่โดนตัดต่อนะ
อะ อ๋อ
แล้วคือคือเขาเข้ามาเขาก็ เราเรารู้สึกไงครับ
อืมจริงๆอ่ะ
สนุกนะผมว่าสนุกนะเวลาเขาแบบคุยอ่ะ
มันก็สนุกดีแต่ว่าบางทีก็น่าเบื่อ
อืม
คือถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เขาจะมาจีบผมจริงๆอ่ะแล้วจะมาคุยแต่เรื่องเซ็กเนี่ยผมมองว่ามันน่าเบื่อ
อืม
ผมไม่ได้อยากจะได้อะไรแบบนี้สักเท่าไหร่
อ่า
แต่บางคนเขาก็ดูมีเสน่ห์ดีนะเขาส่งมาปุ๊บเขาบอก ไม่ <laughs> อย่างเงี้ยเข้าใจไหมอยากโดนพี่สักครั้งจะเป็นบุญอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ซึ่งบางทีเราก็มองว่ามันก็น่ารักไปอีกแบบนะเพราะว่า จริงๆมันเป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์อะ
ความน่ารักอีกแบบ
เออ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรียกว่าน่ารักแล้วกัน
ถ้าเป็นไอซ์จะเป็นอีกคำหนึ่ง
ฮะ
เรียกว่าอะไร
อืมไม่เอาสิ
เออโอเค
<laughs> เออแต่ว่าแต่ว่าคอมเมนต์คอมเมนต์ของ
มัน
เอ่อของเพจออฟฟิศชายแท้ก็จะประมาณนั้นนะแบบว่าได้สักทีจะตั้งใจเรียนหนูเป็นโรคซึมเศร้าส่ง
อืม อืม อ่า
มาให้ดูหน่อย
อ่าเข้าใจ
<laughs> อะไรประมาณเนี้ย ผมชอบที่เขาแบบว่า create คำพูดอ่ะเออมันสนุกดีว่าอ่านแล้วมันสนุกดี
เออ บางทีแม่งไม่เคยคิดมึงคิดมาได้ยังไงวะ
เออ
เราชอบเก็บไว้เล่น
ใช่ ทุกวันนี้อ่านแล้วยังไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ตอนแรกๆไม่รู้เลยนะ
อ่าน <laughs> ภาษาไทยอยู่หรือเปล่า ต้องมาแปลอีกรอบนึง
แต่ก่อนเขาจะมีอะไรนปจตฮะเออตอนแรกไม่รู้เออ
อ่าน้ำพีจะแตกอะไรนี่ใช่ไหมเออเราก็งง
อ๋อ
อหว
นี่ยังงงอยู่เลยแต่นี่รู้กันแล้วอ่าแล้วอ่า
ทำใสเนี่ยทำใส
เอ้ย
นะ
อย่านะ
พอตเตอร์
เขาดูกันออกเดี๋ยวสายตามันหลอกมันไม่ได้
พอตเตอร์เพิ่งเข้าวงการ
ผมโดน โดนปักปั๊ม
เลิกลักอย่างเงี้ยรู้เลย
<laughs> ผมโดนปักปั๊มแบบทุกเทปเลย
อืม
ทุกคนเลย
คือลุกมันได้ไงลุกได้ทรงมันได้
ความสัมพันธ์อย่างเงี้ย
อืม
ชอบประมาณไหนมากกว่า
จริงๆค่อนข้างชอบอะไรที่มันจริงจังมากกว่า
โอ้ก็คือเวจริงจังเลยไม่แบบ
อืม
ไม่ เล่นไม่ไม่ไม่แวะข้าง
เล่นอะไรเงี้ยไม่ไม่
ไม่แวะ
ทางระหว่างทาง
แวะแวะแวะบ้าง
<laughs> คนเรามันก็น้ำมันหมดมันก็ต้องแวะปั๊มแหละเนาะ
อุตส่าห์ปูมาอย่างนี้
เออบางทีมันต้องเติมหน่อยเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อเดินทางไกลใช่ไหมมันมันหมดน้ำมันหมดโดนนี้เลย
อืม มีมีแวะบ้างที่แบบไม่ได้ครบอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดจะไปแวะเล่นแวะคืนเดียวอย่างเงี้ยอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยชอบไม่ใช่
อืม
แต่ตอนนี้ตอนนี้มีแฟนไหมครับ
สไตล์ ตอนนี้ไม่มีครับ
ใครสนใจก็
ได้ครับ
ทักเข้าไปในเพจนะครับ แต่อย่าเพิ่งส่งรูปนะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะตกใจ
<laughs>
แนะนำแบบชื่ออะไรก่อนก็ได้อย่าเพิ่งแบบส่งรูปเลยมันตกใจ
อืม
หนึ่งคนแล้วผมอ่ะ
อืม เปิดมาอืม
อืม
ใหญ่อยู่
ต้องตอบว่าอะไร
แล้ว
ต้องตอบไหมเอาจริง
ก็ ก็คือเป็นคนไม่ชอบอ่านแล้วไม่ตอบเพราะว่ารู้สึกแบบไม่อยากทำให้ใครรู้สึกว่าโดนเมินอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยชอบนี้ก็อาจจะแบบ
อ๋อ อืม
ส่งหัวใจไปบ้าง <laughs> กดไลค์ข้อความเขาอะไรอย่างนี้
อ๋อคือคืออย่างน้อยน้อยที่สุดคือกดไลค์ข้อความ
ใช่ครับ
คิดว่าตัวเองอะ นิสัยเป็นยังไงนิสัยแบบเวลามีความรักเพราะเราปกติที่เรามีความรักกับไม่มีความรักเนี่ยนิสัยแล้วก็พฤติกรรมของเรามันจะไม่เหมือนกัน
อืม อืม
อืม
คิดว่าเป็นไง
เวลามีความรักนี่ ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าสมมุติว่าเราเจอคนนี้แล้วคนนี้ใช่แล้วเรารักเลยคนนี้ชอบ ก็จบแล้วคนอื่นแม่งไม่มีผลที่อะไรละ คนนี้เท่านั้นแล้วผมก็เป็นคนที่สไตล์แบบว่า ถ้าผมรักคนเนี้ย ผมก็อยากให้ทุกคนรู้เหมือนกันว่าผมรักคนนี้ อืม ส่วนเรื่องนิสัยก็จะเป็นพวกเอาความเอาใจใส่อะไรแบบนี้แหละฮะ
เอาแต่ใจไหม
ตัวผมเหรอ
ใช่
อืมไม่ค่อยส่วนใหญ่จะขี้ตามใจมากกว่าส่วนที่เรื่อง
เป็นเต้าข้างรักหรือเปล่า
อืมเป็นเป็นเป็นคนข้างรัก
อืม
ค่อนข้างข้างรักอะไรแต่ว่าด้วยความที่โตขึ้นนี้ก็จะใช้เหตุผลมากขึ้นหน่อย
แล้วแล้วถ้าสมมติอนาคตเนี่ยหรือว่าช่วงนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่ามีคนที่เข้ามาเราอยากได้คนแบบไหน
อยากได้คนที่ค่อนข้างจริงจังกับความรักหน่อย
อืม
แล้วก็มองอนาคตหน่อยไม่ใช่แค่เข้ามาเล่นๆหลักๆคิดว่าเข้ามาอยากจะให้มีความคิดเรื่องการปรับตัวการใช้ชีวิตคู่หน่อย
อืม
อยากจะปรับเขาไหม แบบสมมติว่าแบบเวลาคนที่เข้ามาอย่างเงี้ยอยากจะปรับหรือจะเปลี่ยนเขาไหมหรือว่าแค่แบบพูดคุยกันเพื่อให้มันแบบมีความ
อืม
balance
อยากให้ปรับ แต่ไม่อยากให้เปลี่ยน
อืม
อืม
อืมปรับได้เพราะชีวิตคู่ทุกคู่จริงๆมันต้องปรับอยู่แล้ว
อืม
อยู่ที่ว่าจะปรับมากปรับน้อยเท่าไหนเพื่อที่จะให้เราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนความเป็นตัวคุณเองขนาดนั้นนะก็ไม่เป็นไร เขาถึงบอกว่ามันมีคำว่าแบบ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด
อืม
อันนี้ก็ใช่นะแต่ว่าบางทีเราต้องเป็นคนที่ดีกว่าด้วย ไม่ใช่มัวแต่อยู่ตรงนี้ถ้าเกิดสมมติคุณไม่ดีแล้วคุณคิดแต่ว่าคุณเป็นตัวของตัวเองเงี้ยคุณจะพัฒนาเมื่อไหร่
อันนั้นเขาเรียกนิสัยเสียหรือเปล่า
ไม่ตุลาไม่พูดแล้วนะ
ผมก็ยายให้ไงเผื่อคนอื่นไม่เข้าใจ
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ
ภายนอกอาจจะดูไม่รู้ว่าเป็นคนคลั่งรักถูกไหมแต่พอเป็นคนคลั่งรักเนี่ย
อืมใช่
โดนเทบ้างไหม
โดน
หรือเทเขา
มีสองอย่างเลย
ส่วนมากนี่เทเขาใช่ไหม
ไอ้ที่ร้องไห้แล้วโอ้จี้เกินจี้เกิน
จี้เลย
ก็ไม่ เรียกว่าเทไหมเหรอมันก็เรียกว่าถ้าเกิดสมมุติได้คุย
อืม
อืม
ได้คุยไปสักพักเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าคนนี้ไม่ใช่เราจะเริ่มเว้นสเปซอาจจะเรียกว่าเทก็ได้แหละแต่ว่า
อืมอืม
เราก็ไม่อยากจะไปเล่นกับความรู้สึกใคร
อืม
แบบว่าเวลาไปให้ความหวังเขาอย่างเงี้ย
ให้เกียรติความรู้สึกตัวเอง
ให้เกียรติความรู้สึกตัวเองกับเขาอะไรเงี้ยเพราะเราก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองว่าถ้าเกิดสมมตินะลองคิดภาพเราชอบใครเรารักใครเราก็อยากจะคุยอยากจะอะไรกับคนนั้นนะแต่พอไม่ใช่เราก็
อืม อ๋อ
เฉยๆคุยก็ได้
ใช่ อาจจะแค่มัดจำไว้ก่อน
อืม
มาจำยังไง ขอขอวิธีขอวิธีด้วยครับ
ไม่มันก็ต้องมัดจำไว้ก่อนไงเอ้ยแต่เราเราเป็นคนแบบ ถามถามเรื่องเซ็ก
อืม
เราเป็นคนเซ็กจัดไหม ปกติโดยปกติแล้ว
ก็ก็จัดจัดจัดนี่ขนาดไหนอะต้องแบบ
หมายถึงว่าแบบเราต้องการไหมเรามีความต้องการแบบบ่อยไหม
นะ
ต้มยำหรือต้มจืด
ต้มยำน้ำข้นเลย
อืม
ก็มีมีมีความต้องการคิดว่าตัวเองเป็นคนมีความต้องการสูงคือขี้แหละพูดตรงๆ
อืม
โอ้โหชัดเลย
แต่ว่าแค่
คำเดียว
<laughs> ไม่ได้ไปเรื่อยไม่ได้ไปเรื่อยอะไร
อืม
เคย one night stand ไหม
เคยครับเคย
อืมแล้วรู้สึกยังไงชอบไหม
รู้สึกแย่
หรอ
เออมัน
กับตัวเองหรือเขา
ตัวเองมากๆแล้วก็รู้สึกแย่ที่ทำอย่างนี้กับเขาด้วยอะไรแบบนี้เพราะว่าต้องพูดตรงๆว่าเวลาเรามีเซ็กกับใครอ่ะ
อืม
มันจะมีสารเคมีบางอย่าง ความสัมพันธ์อะไรที่มันลึกซึ้งกว่าคนที่เขาไม่ได้มีเซ็กกันแหละคือเราก็ไม่ได้เซ็กดีอะไรขนาดนั้นหรอกเราไม่ได้มั่นใจตรงนั้นนะแต่ว่ามันจะเกิดความรู้สึกถ้าเกิดสมมติเขาไม่ชอบเรา ไม่เป็นไรอันเนี้ยเราไม่เท่าไหร่
อืม
เราไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเขาชอบเราอะแต่เราดันไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้น
อืม
ทีเนี้ยมันจะเป็นการที่ทำให้เขาเนี่ยเสียใจขึ้นมาเราไม่อยากจะไปทำตรงจุดนั้น
อืม
อืม
แล้วยังรู้สึกผิดกับตัวเองคือมันเซ็งเมื่อบางทีแบบ ไม่แข็งเลย
อ่า
อืม
เออเพราะเนี่ยถึงเป็นคนที่บางทีจริงจังมากเกินไปเวลาเรามีเซ็กเรารักใครอ่ะมันจะมีความรู้สึกที่เราต้องการเขาในระดับที่ ไม่ใช่แค่เอา
อืม
ตรงไปเปล่าวะ <coughs> ไม่ใช่แค่แบบมีอะไรกัน
ได้ได้อยู่ได้อยู่
เออไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เราอยากจะกอดเขาเอาไว้มันมันต่างกันนะกับความรู้สึกที่เราต้องการใครกับเราไม่อยากขาดเขา
อ่า อืม
เวลาผมมีแฟนผมมีความรู้สึกว่าผมไม่อยากขาดเขา
มันก็น่าจะเป็นทุกคนไหมที่แบบว่าถ้าเรามีมีมีเซ็ก
อืม
แล้วแล้วในเซ็กนั้นมันมีความความรักไปด้วยอะมันก็จะมีความสุข
อืม ใช่มันเหมือนกับคำว่า
คือ
want กับ need อะครับ
อืมอืมใช่
มันมีมันมีบางคนที่สับสนไง
อืม
กับสองระหว่างเนี้ยเลยคิดว่ามันเป็นอย่างเดียวกัน
อืมอันนี้จริงนะ
แต่ว่านี่แยกออกไง
บางคนเขาก็แบบว่าชอบแบบ อาจจะไม่ต้องความรักก็ได้ขอแค่เสร็จก็พอมันก็จะมี
อ่า ใช่ซึ่งซึ่งสมัยนี้จริงๆมีเยอะนะ
อ๋อ
อืม
แบบว่าวันนี้กูปัดและ
อืม
ขอสักใครก็ได้สักคนหนึ่ง มาไอ้นี่หน่อยซึ่งจริงๆมันไม่ผิดนะสำหรับเขาอะ
อืม
ขอแค่ความสัมพันธ์มันคุยกันให้เคลียร์ว่าต่างฝ่ายต้องการอะไรอย่างเงี้ย
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
ใช่ไม่จะได้ไม่ต้องมีใครมานั่งเสียใจไง
แล้วเคยแบบว่า ไม่มีไม่ไม่ชักเลย
กี่วัน
ไม่มีเซ็กเลยเนี่ยนานสุดแค่ไหน
ครับนี่สองสามวันก็ทำแล้วบางทีมันเป็นเคยอ่านมาเขาบอกเป็นวิธีการระบายความเครียดอย่างหนึ่ง
อืม
เออ
อ่า
มันจะหลั่งสารส้นตีนแล้วเขาว่า
เออ
เออมันทำให้เราคลายเครียดได้แล้วก็หลับง่ายเพราะว่านี่เป็นคนหลับยาก
อืม
อืม
อะไรแบบนี้แล้วก็ ส่วนเรื่องเพศสัมพันธ์นี่ไม่ ก็ ไม่เคยนับว่านานขนาดไหนอ่ะ
อืม
เออแต่ไม่มีก็ได้ถ้าเกิดช่วยตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยถึง feel มันจะต่างกันก็
อืม อืม
แต่ถ้าไม่รักไม่มีดีกว่า
หกเดือนปีหนึ่งได้ไหม
ผมไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึง
ไม่เคยนานขนาดนั้น
ก็ต้องแบบปัดเลยใช่ไหมก็ต้องไปแหละ
ส่วนใหญ่มันจะมีคนคุยไง
อ๋
อ่า
อ่าคนคุยอะไรอย่างนี้
อ
มีคนคุยก็ต้องพาไปแวะปั๊มก่อน
เนี่ยก็ต้องมีแบบ
มัดจำไว้ก่อนรอบ
รู้จักกันมากขึ้นหน่อยนะอะไรอย่างนี้
แล้วพอเป็นอย่างเงี้ยรสนิยมทางเพศของเราอ่ะ
อืม
เป็นยังไงแล้วก็แบบชอบรูปแบบเซ็กแบบไหน
แฮกชอบ มีเซ็กแบบว่าไม่ได้นัด เคย
อ๋อ
อ่
ป่ะ
อ๋อ
า
อ๋อโอเคโอเค
feel ที่แบบว่าอยู่ดีจะมามา
อืม
ให้มันเกิดขึ้นตาม feeling ของเราเองอย่างเงี้ยแฮกก็รู้สึกว่าแม่งแบบเออดีแต่ถ้าเกิดสมมติมานั่งคุยว่าแบบเดี๋ยวกลับไปเออแม่งไม่ได้แล้วกู
อืม เออวันนี้ต้องเอานะเออ
feel ไม่ดีเลย
เออ
ไม่แข็งเลยบางทีมันเหมือนกดดันเราเองเว้ยเออ
เฮ้ยแต่เคยนะแบบว่า
นัดนัด นัดคู่ของเราเอง
เออ
อืม
เหมือนคู่ของเราบอกว่าเฮ้ยวันนี้ขอได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบ
เออแบบว่า นั่งคุยกันอย่างเงี้ยสมมติขับรถกลับบ้านเคยมีคบมานานแล้ว
วันนี้ อ๋อวันนี้จัดไหมอย่างนี้เหรอ
เออแบบว่าเดี๋ยวกลับไปนะผมวันนี้กูมากเลยกลับไปเดี๋ยวกูซัดปูปากปูปากผู้หญิงก็สู้ปูปากกลับมาถึงแม่งนอนแห้งมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมัน
อ่า
feel มันไม่ได้
อืม
อืม
เออก็ชอบให้ feel มันไปตามบรรยากาศ
อืม
แต่จริงๆนี่เป็นคนที่เรื่องมาก เรื่องนี้ระดับหนึ่งนะแบบว่าบางทีแบบคือเป็นคนคิดอะไรหลายเรื่องเก่งแต่ถ้าเกิดสมมุติเวลาจะทำเรื่องนี้
อืม
ชอบที่จะมีสมาธิกับตรงจุดนั้น
อืม
อืม
เป็นคนที่ทำแล้วไม่ได้เปิดเพลง
อืม
หรือเปิดอะไรดูเลยเออจะโฟกัสกับตรงนั้นแล้วก็ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยเพลงอ่ะถ้าเกิดสมมุติจะเปิดเพลงใช่ไหมเพลงต้องเป็นเพลงที่เร้าอารมณ์
อืม
ในระดับหนึ่ง
อืม
แต่ว่ามากไปไม่ดีนะ
เช่น
อืม
หินเหล็กไฟอย่างงี้ไม่ได้
โอ้โห
โอ้ยหู้ห่างอย่าง
<laughs>
โอ้โห
เงี้ยไม่เอาแล้วเคย มันเคยมีครั้งหนึ่งเว้ย เคยแบบว่าจะมีจะมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่งเปิดหนังตลก
อ๋อ
เปิดนะ
ก็
แล้วเราเป็นคนคิดมากคือเป็นคนชอบคิดอะไรในหัวอยู่เยอะมากแบบมีเรากำลังจะมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทีวีมันอยู่ตรงนี้
อ่า อืม
เราก็นั่งคิดในใจ ไอ้เหี้ยถ้าเกิดน้าค่อมออกมา ไอ้สัส
<laughs>
กู
หายเลย
กูหดเลยกูขำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบอาจจะเป็นคนที่แบบตรงนี้เรื่องมากนิดนึงอะไรอย่าง
เออ
อืม
งี้
ตอนเริ่มนี่แบบเราเป็นคนนุ่มนวลไหมหรือว่าเรากระโชกโฮกฮากเลย
แล้วแต่ feeling เลย มันก็ต้องดูว่าวันนี้อีกฝ่ายแม่งต้องการแบบไหนด้วย
อืม
เราชอบถ้าเกิดสมมุติจะมีเราอยากทำให้อีกฝ่ายเขาแบบมีความสุขไปกับเราด้วยผู้ชายเรามันรู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรเวลาเราลุกนะเพราะฉะนั้นเราก็จะดูว่าเขาต้องการแบบไหน แต่ถ้าเกิดเป็นแฟนเนี้ยเราก็จะดูระดับความหมั่นไส้ ในตัวเรา สมมติวันนี้กูรู้สึกหมั่นเคี้ยวมึงจังเลยวะเข้าใจ feel ใช่ไหม
อ่า อ่
อ่าอ่าอ่า
หมั่นเคี้ยว
า
อ่า
มึงวันนี้กูขอ กัดฟันไหมอะ
คิดตามไหมคิดตาม
คิดตามไงมันก็คิดตามแล้วเข้าผ่านถูกคนด้วยนะ
เออ เออจะเป็น feel นี้แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนเราแบบอยากจะโรแมนติกก็ค่อยๆไปอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วเราชอบแบบไหน
อืม
กับคู่ของเรามากมากที่สุดรุนแรงหรือว่านุ่มนวล
อืมจริงๆชอบนุ่มนวลก่อนชอบนุ่มนวลก่อนแล้วค่อยไปแรงดีกว่า
เราชอบให้เขาทำหรือว่าเราทำเอง
อันนี้ก็แล้วแต่ feel เหมือนกัน
อืม
บางทีโดนเขาทำก็ดี
เออ
เออเนาะบางทีเราผู้ชายเราอันนี้เคยเคยได้ยินไหมเขาบอกว่าตามเซลล์ตามยีนของเราอะผู้ชายคือเป็นเพศนำอันนี้คือตามไอ้พวกชีวะเลยนะ
อืม
อืม
บางทีตรงนี้สัญชาตญาณของผู้ชายอะชอบที่จะโดนควบคุมบ้าง
อืม
อืม
นี่คุณผู้หญิงฟังไว้เลยนะครับ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะบางทีผู้ชายก็ชอบตรงจุดนี้เหมือนกัน
อืม
ที่ชอบโดนควบคุม
อืม
อืม
อะไรอย่างนี้ซึ่งซึ่งเพศเราจริงๆแม่งละเอียดอ่อนกว่าที่คิดเว้ยแต่เราแม่งไม่เคยออกมาพูดบางทีผู้ชายเราแม่งมีความไม่มั่นใจในตัวเองเยอะนะ
อ่า
ใช่
แต่เราไม่ได้มามานั่งบอกว่ากูไม่มั่นใจเลย
อ๋อ
อะไรแบบนี้เราก็ต้องการอะไรที่มัน support ทางจิตใจตรงนี้
feel ควบคุมแบบว่าโซ่ล่ามอะไรอย่างนี้
อันนั้นก็ควบไป
อ๋อ
<laughs> แต่มีบ้างก็ดีไม่ผิดมี
อ๋อ
อืม
บ้างก็โอเคมันเขาเรียกว่าเปลี่ยนสีสันชีวิตรัก ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับชีวิตคู่นะน่าจะรู้กันอยู่
อืม
จริงๆเรื่องความรักกับเรื่องเซ็กนี่มันก็เหมือนมาคู่กันเนาะ
คู่กันใช่ใช่
อืมถ้าเกิดว่า เจอเซ็กที่แบบไม่โอเคความรักก็อาจจะ
อืม
มีปัญหาได้
อืมมันจืดชืดอ่ะ
อืม
เคยเจอนะตอนเด็กเด็กครั้งหนึ่งเนี่ยมันมี ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาดีแล้วเราก็รู้สึกว่าชอบเขาอะไรเงี้ยไปขอไอจีเขาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอมีอะไรกันแล้วแม่งไม่ได้
อืม
ไม่ได้คือหมายความว่าคือเวลามีอะไรกันใช่ป่ะมันจะมีกลิ่นออกมาไม่ใช่กลิ่นนะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับทุกคนไม่ใช่กลิ่นผีนะครับ
<laughs> ที่เพิ่งคิดไป
แต่เขาเรียกกันว่าเป็นฟีโรโมน
อืม
อะไรแบบนี้ซึ่งบางทีมันจะมีกลิ่นที่เราชอบกับกลิ่นที่เราไม่ชอบ
อ๋อ
ทั้งชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเคยเจอไม่ชอบอยู่สองสามคน
กลิ่นแบบออกจากตัวเหรอหรือว่า
อืมมันเป็นจะเป็นกลิ่นที่ออกมามันไม่ใช่กลิ่นเหม็นนะฮะมัน
อ๋อ
อ่า
ไม่ใช่กลิ่นเหม็นแต่มันจะเป็นกลิ่นที่แบบแต่ละบุคคลเท่านั้นที่จะมีอันนี้คือความเข้ากันได้ของเซ็กแค่คิดว่านะกูรู้สึกกูเป็นกูรูขึ้นมาเลย
<laughs> เอออะอย่างเรื่องเรื่องเซ็กที่แย่ที่สุดอะเคยเจอไหม
เคย
อ๋อแล้ว
เคยเจอ
เป็นแบบไหนเล่าให้ฟัง
เป็นเพราะตัวเองเนี่ยแหละแบบว่าลองวันไนท์เนี่ยแหละ
อืม
อืม
แล้วแบบเคยไปตีด้วย
อืม
ลองไปตีดูก็ไม่แข็ง
อืมเสียตังค์อีก
อืม
เสียตังค์แล้วไม่แข็ง
อืม
เขาก็นั่ง
เขาให้คืนครึ่งหนึ่งไหม
เขาก็ของเขาอ่ะ
อืม
แต่เราก็แม่งแบบไม่ได้วะ
อืม
ไม่ต้องดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยพอมีลองวันไนท์ก็คือ
อืม
ผู้หญิงเขาก็ดีของเขาเขาก็สวยเซ็กซี่ของเขาแหละแต่เราแม่งก็ไม่ได้
อืม
ซึ่งบางทีอ่ะพอตรงนี้นอกจากเรารู้สึกแย่กับตัวเองว่าทำไมเราเป็นคนแบบนี้วะ ที่เรารู้สึกแบบนี้เพราะว่าผู้หญิงเขาต้องรู้สึกไม่มั่นใจขนาดไหนตัวเขาไม่ดีหรอซึ่งจริงๆอ่ะบางทีเราเขาไม่ได้ไม่ดี
อืม
แต่ตัวเราเองที่คิด
อืม
คิดเยอะคิดนู่นคิดส้นตีนที่อะไรก็ไม่รู้
อืม
มันเลยทำให้เรารู้สึกแย่ตรงจุดนี้ว่าแบบเราจะไปทำให้เขาไม่มั่นใจในตัวเองด้วยทำให้เขารู้สึกไม่เซลฟ์กับตัวเองด้วยซึ่งจริงแม่งความผิดแม่งอยู่ที่เรา ซึ่งถามว่าผมเกลียดตัวเองที่เป็นแบบไหมแบบนี้ไหมอะนะ ก็มีเกลียดด้วยแต่อีกมุมหนึ่งผมก็ชอบที่ตัวเองเป็นแบบนี้
อืม
อืม
ที่ผมเคยอ่ะผมไม่ได้แบบว่ารู้สึกผิดในเรื่องเรื่องไอ้ เรื่อง one night stand นะ
อืม
แต่ผมผมรู้สึกผิดตรงที่แบบว่าเราบางทีเรารุนแรงไปอะเราเมาแล้วเรา
อ่าผู้หญิงก็ชอบบางทีอะไม่เป็นไรหรอก
เออเหรอเออเฮ้ยแต่ว่าครั้งแรกที่เคยลองทำอ่ะเขาแบบตกใจเลยนะ
เหรอ
อืม
ตบหน้ากูทำไมเนี่ยอะไรเงี้ย
อ๋อ feel feel นั้นอ๋อ
โอ
เออ
พอนึกออกพอนึกออก
้
เราเราเคยรุนแรงสุดแค่ไหน
กูเป็นกูก็ตกใจเหมือนกัน
ไม่ไม่เคยถึงขนาดตบหน้าแต่ว่าอาจจะมีจับแรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมี
เหรอ อืมบีบแรงโอ้ย
อืมอะไรแบบนั้นมีอยู่แหละธรรมดาแต่ว่า
ความหมั่นเขี้ยว
บีบคอ
อืมมันหมั่นเขี้ยวแต่ว่าไม่เคยตบหน้าไม่เคยถึงขนาดตบหน้าแต่ก็เคยมีผู้หญิงบอกให้ทำนะ
ผมก็ เหรอ
เออแต่ว่าเราก็แบบ ตัวเราอะไม่ไม่กล้าทำร้ายผู้หญิงขนาดนั้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเคยโดนแบบรุนแรงบ้างไหมเคยเจอผู้หญิง
ก็เคยนะ
รุนแรง
ก็เคยแต่ว่าไม่ไม่ถึงขนาดมานั่งตบกูอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าคงเป็น feeling แหละถ้าเกิดสมมติ feel ตอนนั้นมันถึงอะจะทำก็ได้ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า
อืม
แต่แค่อย่าลงไม้ลงมือหนักขนาดนั้น
<laughs> โอเค
ไปหนักท่าอื่นตรงตรงอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่
ส่วนใหญ่จะเป็นแนวกระแทกแรงมากกว่า
อืม
เออไม่ได้ไปไปตบแต่จะแต่มืออะไรเงี้ยมี
สายดุดัน อืม
มีอยู่แหละ
คนภายนอกส่วนใหญ่เขาจะมองลุคก่อนใช่ไหมผมว่า
อือฮึ อืม
ลุคของแฮกเนี่ยน่าจะ ไม่ค่อยต่างกับผม
อืมใช่ มองหน้าเดินเข้ามาปุ๊บโอ้รู้คล้ายกันเลยสัตว์
เออแบบ แต่ผมไม่ใช่อย่างนั้นไงผมไม่ใช่อย่างนั้นไง
อย่างไงอย่ามาชี้นู่นอย่างนั้นอย่างนั้นนู่นมันเออ
ผมไม่ใช่อย่างนั้นคือ
คุณมาลุมลุมผมได้
อย่างนั้น
คือผมอะคือภายนอกแบบนั้นแต่
ไงเนี่ย
อ่า
ภายในเขาก็เป็นแบบนั้น
เออเข้าใจได้
ไม่ผมก็ภายนอกภายในเหมือนกัน
อ๋อ
อืมหมายถึง indoor outdoor เหมือนกันหมด
เออถามหน่อยชอบ
เรื่องอีกแล้ว
ไม่เข้าเรื่องเลย
กูชอบการเปลี่ยนเรื่องมากเลย
เปลี่ยนเรื่องเก่งมาก
เปลี่ยนเรื่องเลยเราชอบ outdoor หรือ indoor
จริงๆชอบ indoor มากกว่านะ
อืม
แต่ outdoor บ้างก็ได้
เคยใช่ไหม
เคยเคยแต่ว่าอาจจะเป็นพื้นที่ส่วนตัว อย่างเช่นบนรถ
อ่าในรถ
หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
รถมอไซค์
แต่ว่าข้าง
ส่วนตัวมากมึงแม่งเลยเห็นนั่งนำบนละ
โอ้ แล้ว
แต่ว่าเคย outdoor หนักสุดอะคือสระว่ายน้ำของโรงแรม
ข้างในสระว่ายน้ำ
อืมกลางสระว่ายน้ำของโรงแรม
หมายถึงเป็นสระรวมหรือเป็นสระแบบห้อง
สระรวม
โอ
สระรวมของโรง้แรมเลยตอนเด็กนะนี่ตอนเด็ก
เฮ้ยเด็กขนาดไหนเนี่ย
ไม่ใช่วัยประถมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
ตอนนั้นก็ มัธยมโอ้ยโหเด็กไปโอ้โหกูยังเรียนว่ายน้ำอยู่เลยตอนนั้นนะ
แบบ ก็ว่ายน้ำอยู่ปุ๊บก็ จังหวะครูหันหลัง
อืม เอาทุกเม็ด
เออ
เออก็เคยตอนมัธยมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่นานนานมากแล้ว
อืม
แล้วมันรู้สึกยังไงแบบในน้ำ
อยากรู้เลย
ผมไม่เคยผมไม่เคยไง
อ่าอ่า
โหมันนานมากอะ
คือตอนนั้นไม่มีคนเลยใช่ไหม
มันก็
หรือว่ามีแต่เราแอบ
มีแต่น้อย
มีด้วย
ที่สวนน้ำก็เคยนะเออเคยสองครั้งสวนน้ำก็เคยครั้งหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นความตื่นเต้นมากกว่า
อ๋อ
นี่
อืม
ดูหน้าแบบตาเขาเปลี่ยนเลยนะตาเขาเปลี่ยนเลยไม่ตาเขาดูเป็นประกายนะ
เขาได้ location ใหม่
ตาเขาแบบ
ไม่ไหว
เห็นไหมอยากลองแน่นอน
เออผมอยากรู้ว่ามันรู้สึกยังไงไงแบบว่าในน้ำอ่ะผมไม่เคยผ่านน้ำไง
ตาเขาเปลี่ยนแล้วสังเกตดี
ก็
ๆยิ่งพูดยิ่งแย่
ไอ้เหี้ย
ก็
ฟังอย่างเดียวดีกว่า
ตอนตอนเข้าก็ต้องเข้าดีๆหน่อยเพราะว่ามันมีคลอรีนอะไรอย่างนี้อาจจะฝืด
อ๋อ
อืม
แต่เข้าไปก็ลื่นปลื้ดเหมือนเดิม
อืม
อืมประมาณ
อืม
แล้วมันมันมันทำให้เราแบบเสร็จช้าไหม แบบแรงจากแรงดัน <laughs> ไม่รู้ไม่เคย
มันอาจจะดูไม่ค่อยถนัดนิดนึงเพราะมันมีแรงต้านในน้ำเฮียนี่แม่งเกมวิทยาศาสตร์ละ
อืม เออ
อืม
เออแต่ว่าก็จริงๆเราหลับเป็น feeling แหละ feeling มากกว่า
อืม
<laughs> ลองแน่นอน
ภาพยังอยู่ในหัวอยู่เลยอะ
คลิปต่อไปอย่าลืมถามพิธีกรนะครับได้ลองหรือยัง
รายการ
<laughs> ก็คืออันนั้นอันนั้นคือ
นั่นก็คือ outdoor สุดแหละ
outdoor สุดแล้ว
แต่ถ้า outdoor ที่แบบมีบ้างก็อาจจะเป็นบนรถ อืม
อืม
งั้นแสดงว่าที่แบบที่ถามถามมาเนี่ยดูเป็นคนค่อนข้างจะโอเพนทั้งเรื่องเซ็กส์แล้วก็เรื่องความรักคือแบบเปิดรับ
ใช่ครับเป็นคนเปิดรับตรงจุดนี้
ใช่ไหมอืมค่อนข้างเปิดรับว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงแบบไหนเราค่อนข้างเปิดรับแต่ชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่
อืม
ค่อนข้างเปิดรับไม่จำกัดกับอะไรแบบนี้เท่าไหร่
อืม
แต่ว่าก็ ต้องต้องรู้สึก มีความรู้สึกให้แล้วอะไม่งั้นแย่แน่
อืม
แย่แน่
เรียกได้ว่าสมมติว่าปกติทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดสมมติยังไม่มีความรักนี่ให้เต็มที่เลยก็คือยี่สิบสามสิบจนถึงขั้นศูนย์เลยก็ว่าได้
เอางี้ดีกว่า ก็เนี่ยให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่แบบหนึ่งเต็มสิบเลยให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่แบบทั้งความแซ่บทั้งนิสัยแล้วก็รวมๆของเราอะไรเงี้ย
เอาจริงๆเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจกับตัวเองเท่าไหร่นะผมให้ห้าพอ
ห้าเองเหรอ
สำหรับตัวเองผมขอแค่ห้าพอ
ห้าเองเหรอ โอ้โหกูเหลืออะไรเนี่ย
ครึ่งครึ่ง และใครที่อยากรู้เพิ่มก็ค่อยมาศึกษาต่อเอง
อืม
อืม
ไม่อยากจะผมไม่มั่นใจเรื่องนี้เอาจริงๆในใจผมนะ
ก็คือเราแบบครึ่งไว้
อืมครึ่งครึ่งไว้ดีกว่า
แล้วแล้วอีกครึ่งหนึ่งให้เขาเป็นคนเติมเองใ
อ่า
อ่าใช่ใช่ครับ
ช่ไหมอ่า
แต่ถ้าเกิดสมมุติไปพูดถึงเรื่องความพยายามความเอาใจใส่เงี้ยผมให้ตัวเอง เป็นแปดเป็นเก้าแน่เรื่องใส่ใจอะไรเงี้ยให้เต็มที่เลย
เราเป็นไอ้เต้าข้างรักไงใช่ไหม
อืมชอบใส่ใจ take care อะไรอย่างเงี้ยชอบ feel นี้มากกว่าแต่เรื่องเซ็กก็ไม่ขาดแน่นอนอะ
อ่า <laughs> เชื่อ
แต่ว่าแค่แค่ไม่ได้มั่น
ก็น่าจะไม่ขาดนะ
ไม่ขาดแหละแต่ว่าไม่แค่ไม่มั่นใจขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ค่อยมั่นใจด้วยใช่ไหมอืม
เอาจริงแม่งไม่มั่นใจเลยแต่บางทีพูดยาก ก็เหมือนที่บอกว่าผู้ชายเรามันจะมีจุดที่แบบแฮกอาจจะเป็นมากกว่าคนอื่นหน่อยเพราะว่าคิดมากเยอะอะไรเงี้ยไม่มั่นใจทุกอย่างกูทำดีพอยังกูใหญ่พอยังอ่ะ อย่างนี้แฮกก็คิด
ก็เป็นนะเป็นอันนี้เป็น
เออ
อันนี้เป็นแบบไม่ค่อยมั่นใจก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าจีบคนอื่น
อ
เออไม่ค่อยกืล้าจีบคนอื่น
ม มันจะมีแบบว่าเคยเห็นในคอมเมนต์ป่ะที่เขาชอบบอกโอ้ใหญ่ยาว
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งบางทีเราก็แบบ ต้องดูว่าตัวใหญ่ยาวพอหรือยังวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าจริงๆมันเป็นคำพูดเล่นๆของเขาแหละแต่ว่าบางทีก็เก็บมาคิดเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะทำให้คนของเราอะพอใจในตัวเราให้มากที่สุด
feel มันคล้ายๆแบบว่าถ้ามันเป็นผู้หญิงก็แบบหน้าอกเล็กหน้าอกใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
มันจะมันจะเป็น
น่าจะมั้ง
feel นั้นไหม
แต่ผู้หญิงผู้หญิงเขาอาจจะมีนมเล็กนมใหญ่
อาจจะนะ อืม
อืม
ใช่ไหมแต่เขาจุดที่แสดงความเป็นผู้หญิงที่ชัดเจนก็คือแบบว่าแค่พูดเรื่องร่างกายนะคือหน้าอกแล้วก็จิมิใช่ไหมฮะ
อืม
มีใหญ่มีเล็กไหม
จิมิเหรอ
อืม
ก็ต้องมีแหละมั้ง
เป็นไงล่ะไอ้
อ่ะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ค่อยไม่ค่อยเคยเจอ
ไม่ค่อยอยากพูดโอเค
เออไอ้คิดว่า
<laughs> ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่
ผู้หญิงมันมีจุดแสดงออกทางเพศสองจุด
อืม
คือตรงนี้ของผู้ชายมีจุดเดียว
อ
อะไร
ืม
อืม
แบบนี้มันเลยอาจจะทำให้แบบคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่ผมว่ามันไม่เกี่ยวนะว่าจะเล็กหรือใหญ่จะแบบ
อืม
เพราะเพราะอย่างผมอะหน้าอกจะเล็กก็ได้แต่ขอก้นใหญ่
อ่า
เออมันมันชอบต่างกันบางคนแบบ ก้นเล็กก็ได้แต่หน้าอกใหญ่อะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะโอเคสำหรับเรื่องความรักหรือเรื่องเซ็กของแฮกก็ได้รู้จักแฮกมากขึ้น
อืม อืม
เออก็แฮกก็ เป็นคนที่แบบว่าจริงจังเรื่องความรักสูงสูง
อืม
อืม
ค่อนข้างสูงเลยแหละ
อ่าใช่
นะเพราะว่าหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันจริงจังมากไปบางทีบางทีผู้หญิงก็เคยพูดเลยว่าแบบว่าคือมึงแค่ไปเถอะ
โอ้โห
เออ
อืม
เราก็แบบไม่ได้ก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้มากกว่า
<laughs> แล้วแล้วตอนนี้ตอนนี้ก็ยังไม่เจอยังไม่เจอคนที่ใช่สำหรับเราหรือว่ากำลังคุยอยู่
ถ้าคิดว่า ตัวแฮก ก็ยัง เปิดรับอยู่แต่ในใจก็แอบรู้สึกว่าพร้อมแล้วเหรอสำหรับความผิดหวังครั้งใหม่
อืม อืม
อะไรแบบนี้
ตีว่าเป็นความผิดหวังเลยเหรอไม่ตีเป็นความ สดใสอะไรเงี้ย
ไม่แต่คนคนคนที่แบบแฮกอย่างเงี้ยแบบว่าจริงจังมากอ่ะถ้าเกิดว่าเจ็บอ่ะเจ็บหนักเลยนะ
เพราะ อืม อืมอืม
เป๋เลยอ่ะ
แค่เคยผิดหวังกับความรักเนี่ยครั้งหนึ่ง แล้วทำให้ตัวเองฆ่าตัวตายไปเลยสามรอบ มันเลยทำให้เราเป็นเกราะป้องกันขึ้นมาเลยว่าแบบ ต้องต้องคิดดีๆนะอะไรแบบนี้ครับ ก็เลยแฮกไม่ได้คิดว่าความรักครั้งใหม่จะเข้ามาทำให้ผิดหวังหรอกแต่ว่ามันเป็นธรรมดาของความรักที่จะมีทั้งสุขกับเศร้าไง
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยแค่ต้องดูด้วยเพราะว่าพอเรารักเขาเรารู้ว่าตัวเราเป็นยังไง
อืม
อะไรแบบนี้ก็เลยต้องค่อยๆดู
โอเคก็
อืม
น่าจะรู้จักแฮกมากขึ้นแล้วก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณคร
วายั
บ
ก็ ฝากช่องติดตามแล้วก็ โปรโมท YouTube อ่ะครับ
อ๋อโอเคครับครับก็ไปติดตามแฮกใน ไอ จี ได้นะครับ ไอ จี ชื่อ บี ยู ที เอช เอ ซี เค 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 นะครับบัตแฮกนะครับแล้วก็ใครที่อยากออกกำลังกายไม่รู้เริ่มต้นยังไงอะไรอย่างนี้ก็ไปดูในช่อง YouTube ก็ได้ครับชื่อ บัตแฮก Easy Fit นะครับหรือไม่ก็ดูใน ไอ จี ก็ได้เหมือนกันครับผม
ก็วันนี้ก็วันนี้ครับ รูดซิปพอดกับไอซ์ก็จบแค่นี้ก็พอนะฮะขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแฮก
สุดยอด